สวัสดีครับมาพบกับผมอินดี้ชิวๆนะครับวันนี้พาน้อง Shirley มา เล่นนะครับผมไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเย้ เดี๋ยวดูนะ จ้า อ่ะแม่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  แม่แม่อะไร กินอะไรหนูกินอะไร หนูกินอะไรคะ โอ้ย เย้ อร่อยไหม อร่อย วันนี้พามาซื้อของ ของเต็มรถเลย อ่ะแม่แม่แม่ อ่ะแม่แม่แม่ อันนี้สิบเอ็ดเดือนแล้วนะครับเดี๋ยว ก็ถึงวันเกิดแล้วเดือนหน้านี่เองเดือน ตุลานี่เองก็ครบหนึ่งปีเต็มแล้ว ดีใจจังเลย อ้ำ อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหม กินขนเป็นขนม อันนี้จะเป็นขนมอ่า ยี่ห้อ ไอของนี่แหละโอโซนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นขนมแบบของเด็กนะครับมันจะเป็นแบบ ข้าวอบกรอบแบบธัญพืชอะไรเงี้ย อะไรเอาอะไร เอากล่อง เอากล่องเหรอ เอ๊ะยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลย อ่ะยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานเลย ให้ daddy กินด้วยเอาอันเก่ายังกินไม่หมดเลยเอาอันใหม่ละ ให้ daddy กินด้วย ฮะ อัดวิดีโอ ให้ daddy กินด้วย ชัด เดี๋ยวหนูไป เดี๋ยวหนูไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เย้ bye bye อ่ะ bye bye เอาจับปูดำก่อนจับปูดำ จับปูดำก่อน อืม ไปแล้วครับผม